ปลาดุกปลาดุกพี่น้องตื้อถือแดะ ตั้งเดี๋ยวแต้มนึงพี่น้อง เออ
สำบายดี
ยังยังเห็นบ่
อือ
สบายดีพี่น้องปองปลายเบอร์ทุกทุกคนวันนี้ออกมายามเป็นที่เก่าพี่น้อง อย่าไปดุนน้ำมันหน่อยนะพี่น้องมาถือบ่ไปกันเลย
ทางผ่านใต้
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวใช่ได้ดิใช่นี่สิ ท่านได้แต่ท่านกี่ปี เรื่องนี้คือ จอนอยู่บ่ โอ้ยยังไม่ใส่แน่ เราเห็นแบบนี้ทำไม ตอน พักยาใหม่
เดี๋ยวจะสิมาอีก
ไม่อีกรอบนึงกันมาสิ เดินต่อเดินต่อ มันตกว่าบ่ถูกเนาะ บ่ได้แอบบ่ะ ตลอดเลย ไป ตอนลาย นั่นดีสิบ่ โอ้ยบ่ร้อนอันนี้ไป
โอ้
ได้แล้วป่ะ ได้ละเอียด
แต่ก็ได้
ที่ห่าง ร้อน
โอ้
มันที่ไม่ติดร้อนป่ะ แบบนี้แบบนี้ใส่ มีน้อย ไป
ประมาณป่า
ตัวใบนี้มันยาก เอาใช่ใช่มันยากกับใช่ก็เบิ่ง
โอ้
ตัวนี้เตา
โอ้ เอามัน
อุ๊บ เตามันนับติดกับมือไปเลย
โอ้จะไปกำเบ็ดบ้าเด้อ
นี่คือเตาเนาะ ว่ากระดอนจะกินอยู่ว่ามัน มันบ่แดดมันแดดเด้อ
อืม
ม้วนใส่เบ็ด อันนี้บ่แดดเนี่ย ตอนนี้บ่ได้ออกนะ พี่แดง
โหโห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนื้อตีนไง หวาน นั่ง ไปเลย
นั่งนั่งไว้จ้ะ
ไม่ใช่เสียงดิเลยเลย
อือ
นี่ถือได้เลย
เว้ย
เดี๋ยวลงพี่น้องเบิ่งเนี่ย กล้องฮะ เอ้ยถือเลยพี่น้อง อ่ะ โอ้เสียงดิเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าตัวใหญ่
เอาไปด้วยดู
เตรียมนึง พูดเอาเนี่ยเนาะ
เอาโป๊ดขามันตีมันจะออก
ทงกับมี
บือ
เตรียมนึงพี่น้องเอ้ย
ก็จะไปแกงใส่น้ำมัน
อย่าไปเด้อ
อู้เจ็บคอ
ของ แต่ต้องย่างด้วยท้องทงไปเลย อันนี้แต้มหนึ่ง นี่จะร้อนปะ มันบ่ ใช่ปะเว้นมาดู โอ้ดู รถใบก็ได้ นี่
จะไปเบิ่งเฮ็ดปวกอยู่บ่ จะไปหอดฮะ
ใช่เลย ข้างหลังบ่
อืม
มามามา ไป มาถือบ่ นี่ใช่บ่บ่ ทางหนึ่งทางดัก
ถือบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้อุ้ยทางมา
เนี่ยแล้วตัวแบบนั้นมันก็
โอ้มันก็บ่ได้ยาวเลยค่ะก็ถ่าย เมื่อกี้
มา
ไปเลย
กระปูเนี่ยได้อยู่ เอาว่ากระปู
เอาเลยเนาะ
ใช่เลย
มันก็แห้งไวกว่าจ้ะ
โอ้ นี่ปีกระบอก
ใช่
มาจับกับไพ่คิดยาก ก็แบบงานงานหนึ่งเกิดงานหนึ่งเกิดอย่างไรนะ บ่รอไปได้
ไปเลย
ให้เขาอยู่ แฮวเยอะ
<laughs>
โอ้
เหี่ยวอีกตามเคยค่ะพี่น้อง บ่าวน้อย ดึงให้แน่เพราะกระแยง
ใส่แต่เด่นปวดบ่
เพราะกระแยงงามบ่งามดึงให้แน่
เดี๋ยวใส่เบ็ดก่อน เอาไปแล้วเรื่องนี้ จะเรียนโพสมันโดนไป เนี่ยมันกลางอย่างสิ
จะตบบ่ จักหน่อยก่อนบ่
ตกตัว ตกตัวตัว ถ้าไป อีกสิบสองนาทีเกิดมาอย่างนี้อย่างระดับ
อันนี้คือหาหาสิบสี่นาที ยังหาสิบสี่
เขามาตัดเขาเนี่ยคุณพี่ ที่ได้กินเนี่ยที่มันมีกระดูกปาก
มันได้รูด
รูดบ่ เดี๋ยวนี่ถือได้เอาสู้มาใส่กล่องฮะ พี่ไก่เนี่ยพี่น้องเบิ้ง
เฮ้ย
ถือได้เดียว ปลาดุกไปยังอ่ะ ปลาดุกดุก
เอาเอาขึ้นมาดิล่ะ
เออเออเชี่ยวหยาเอ้ย
เอามาสิไปโอ้
มาสิบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยปลาดุก ลูกพัดมันคือตัวดำ
อืม ว่าปลาดุกหน้าเลยนะ
ที่จะได้เห็น
เดี๋ยวใส่กระเทืองกด
เอาเอาไปทั้งหมดบ่
เอาไอ้ก็เอาออกนะ เอามันก็สิอันนั้นครับมันหักอย่างมันปลาคอเหรอโอ้ย <laughs> ปลามือจะด้วย
ปลาดุกกับพี่น้องเอ้ย มาสิบ่ได้เดี๋ยวแดงอยู่มันนี้ สองแต้ม ใส่ตะกระทง
โซ่โซ่โซ่เนี่ย เฮ้
ปลาดุกพี่น้อง
ย
ตัวนี้ สองตัวปลาขนวดตัวตัวหนึ่งเอา
โซ่ให้พี่น้องเบิ่งแน่
เดี๋ยวใส่ขึ้นนี่เขาเก่า นี่ให้หน้าที่มันหกมันจะนี้
โอ้ยจะแม่นยุงกินขาข่อย
มันก็ใช่โยยามจะคองเขาหา ให้หน้าหน้าเขาเนาะ สองแต้มพี่น้องเอ้ย โอ้ย เสียทุกหยา จำยินพูดเป็นการ สัตว์ซี่ออกแอบ ไปหนึ่งต่อ หนึ่งสองดัง ไม่ร้อน ไม่ดี แสบนี่ไงทำตาต้องสบายวุ้ยวุ้ยจะใช้จัง จะใช้จัง เจ็บทุกสิ่งแล้วอย่างนี้ไปละนี่นะ นี่จำยินนี่กัน นี่เลยนะ ก็คุมเด่น เราสุดท้าย เด็ด ก็พุ่งมาพูดปลาเข่งเห็นบ่เห็นบ่กล่องลงมาเห็นเด็เห็นอยู่บ่ เห็นเด็
ว้าว
ปลาเข่งเห็นบ่
เอาย้อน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 ลงย้อนลงย้อนย้อนลง
เนี่ย
มันสิกินบ่
เนี่ย
ย้อนหน่อย
เข่งเขาแคบ
ลงอีก
เออกินบ่ อืม เดี๋ยวท่าน ได้ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวได้
ก็ได้กินอยู่
ถ้ากับข้า
โอ้สิ
โอ้ เบิ้งถือกองเองถือเหยื่อใจจะไหนเจ้า อืมนั่นนี่ถือเด้ถือได้ถือได้ได้เฮ้ยได้ปลาดุกถือได้ตั้งกองแป๊บนึง ตั้งกองแป๊บนึงนะพี่น้อง ปลาดุกหรือปลาคอ ถือเล็กน้อยถือได้ เดี๋ยวดูขึ้นมาเด้อ นี่นะเด้อ พี่น้องพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกพี่น้องตื้อถือแด้ ตั้งเดี๋ยวแต้มนึงพี่น้อง เออ แต่ลูกสองโตได้พี่น้องในบาทนี่ มือกองยังหายใจจะไรนี่ เนี่ยตั้งกล้องแป๊บนึง กองเก็บผักกระแยงบ่ สองโต โอ้ เกือบโดดอันนี้ ก็บ่ได้กิน เออ เกือบบ่ได้กินพี่น้องเลยแต่มาบ่ทันตำรวจ มือกล่องให้ถือกล่องให้ไปเก็บผักกระแยงก่อนพี่น้องเลย ซ่อนผักกระแยงลาเลยจ้ะ จุ่มต้อยพี่น้องถือก็ โอ้ล้างยังบ่ รอหนึ่งได้ โอ้ถามฉัน หลอนบ่ อืม นี่แต่หลอนพี่น้องเลย ปูบ่แหบหลอนเบิด เดี๋ยวก็มาใส่เหงื่อ จามไปก่อนเนาะ พี่น้องก็เบิ่งก่อนยังมาใส่เหงื่อนี่ก็ร้อนพี่น้องเห็นบ่ นิดหน่อยมากหน่อยจะใส่เหงื่อ อย่างคลิปเป็นยาวพี่น้องยามไปก่อน นี่ก็ร้อน ร้อนบ่ ล้างนี่ก็ร้อนโอ้ มาล้างนี่คือเกี่ยวคักแท้ เดี๋ยวดูด เนาะเห็นบ่ เกี่ยวอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยเกือบบ่ทัน โอ้ย แต่ก็ก็เป็นหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็ถือปลาคอพี่น้องตัวนี้ พี่น้อง กำลังงามเลย นี่ก็ว่าถือที่เห็นเกี่ยวเป็นหมากไปเกี่ยวอยู่เทิงกุกผะกุกกันนะกุกเขาโอ้โห คลิปนี้น้อยก็จะจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์อยู่หน่อยเด้อพี่น้องเพื่อให้น้อยมีกำลังใจ ส่องต่อไปเนาะพี่น้อยก็จะกล่าวมาสบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนบาย